ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้จะมารีวิวนักเตะนะครับผมสักตัวหนึ่งที่แบบว่าใครที่ชอบสายเร็วๆซิ่งซิ่งเนาะสายซิ่งนั่นเองนะครับผมสายวินมอเตอร์ไซค์ซิ่งซิ่งนั่นเองนะครับสายแว้นแว้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆครับผมเอ่อผมได้ไปซื้อมานะครับผมราคาประมาณ จำไม่ได้ สองแสนหรือเปล่าเออน่าจะสองแสนมั้ง ซื้อมาในสองนั่นก็คือราฮิมสเตอร์ลิงนะครับผมอ่าตัววิงตัววิงตัวปีกเนาะอ่าตัวนี้เลยนะครับเพื่อนๆครับอืม นะครับมาดูกันนะครับมาดูค่าเริ่มต้นนะครับค่าพลังที่ยังไม่ได้อัพเวลนะเพื่อนๆครับมาดูกันก่อนนะครับอืมสิ่งที่น่าสนใจของราฮิมสเตอร์ลิงนั่นเองอ่า ในส่วนนี้ครับเพื่อนๆครับเลื่อนมาครับซื้อมาแสนหรือสองแสนนะราคาไม่แพงครับดูดู speed ก่อนดู speed ก่อน speed เริ่มต้นที่ แปดสิบสาม เขียวมาเลยครับ อัตราการเร่งนะครับการเร่ง speed หรือว่าเร่งตัว sprint หรือว่า sprint ในการวิ่งนะระเบิดเขาเรียกระเบิด sprint อะระเบิดวิ่ง sprint อะ acceleration หรือว่าการเร่งเนาะเร่งความเร็วนะครับเร่ง speed เร่ง speed นะแปดสิบหกครับ อันนี้ค่าเริ่มต้นนะเพื่อนๆค่าเริ่มต้นนะครับ speed แปดสิบสาม อัตราการเร่งนะครับอัตราการเร่งแปดสิบ หกนะครับโคตรเร็วยังไม่ได้อัพเวลนะเพื่อนๆ อ่าเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองอัพสักหน่อยดูก่อนเนาะเออลองลองอัพสักหน่อยดูก่อนราฮีมสเตอร์ลิงเนี่ยเออราฮีมสเตอร์ลิงเนี่ยนะครับขอเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันมีอยู่สี่ใช่ไหมเออมันมีอยู่สี่ อ่าขอไปที่ player progression ก่อน อ่าเดี๋ยวอัปเดตในส่วนของ speed ก่อนเออเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูนะเพื่อนๆมาดูนะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ ขอใส่ training เข้าไปก่อนเนาะขอใส่ training เข้าไปก่อนใส่ training ราฮีมสเตอร์ลิงเข้าไปก่อนผมมีเหลืออยู่ อ่า จัดเต็มไปเลยจัดเต็มไปเลยมีเท่าไหร่ใส่หมดเออนั่นแหละเดี๋ยวดิโอ้สิบห้าเลยเหรอยี่สิบสี่โอ้โหยี่สิบสี่โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวใส่เข้าไปก่อนใส่เข้าไปก่อนโอ้ complete อ่า ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด player progression ลองลองคลิกเข้าไปดูก่อนเดี๋ยว play style เข้าไปอัปเดตทีหลังอ่าตัว speed อ่าเดี๋ยวมาดูตัว speed ก่อนนะเดี๋ยวผมลองลองจำลองดูก่อนนะเดี๋ยวผมไปอัพ customize หรือว่าปรับแต่งมาปรับแต่งความเร็วโอ้โหนี่ยิ่งกว่าอ่า sport car นะครับผมอืมรถ sport car เลยทีเดียวดูความเร็วของราฮีมสเตอร์ลิงนะครับน่าจะตัวนี้นะโอ้โห อัพสูงสุดได้เท่าไหร่ลองดูดิ เออ เออ เพื่อนๆโอ้ speed เก้าสิบหก โคตรบ้ามาก speed เก้าสิบหกเลยอะ ถ้าแบบ maximum นะเดี๋ยวขอดูตัวอื่นนี้ เดี๋ยวขอดูตัวอื่นนี้เอ่อไออัตราการเร่งสมมุติว่าอัตราการเร่งโอ้โห ลองลอง ปาด เก้าเก้าโอ้โหเก้าเก้าไหนแบ่งแบ่งแบ่งเอาเอาพอๆกันดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยพระเจ้า ไปถึงเก้าเก้าเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาใหม่ อ่ะสลับกันอ่ะเพิ่มเพิ่มที แบ่งกันเพิ่มดิเดี๋ยวดิ อ่า โอ้โห เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า โอ้โห พระเจ้า พระเจ้า โอ้โห เร็วโคตรๆเพื่อนๆ เร็วโคตรๆเลย ถึง เก้าสิบเก้า เลยนะ maximum ของ ถ้าเร่งความเร็วของ เอ่อ ราฮีม สเตอร์ลิงอ่ะ เก้าสิบหก maximum ได้ เก้าสิบหกมั้งเนี่ย speed นะ เพื่อนๆครับ นี่ครับ แต่ถ้าอัพการเร่งความเร็ว เร่งความเร็วได้ เก้าสิบเก้า อ่ะ เต็ม max อ่ะ เต็ม max อ่ะ โคตรเร็วอ่ะ โคตรเร็วอ่ะ เร็วจัดๆอ่ะ เพื่อนๆ นะ เดี๋ยวผมเอาไป อ่า เดี๋ยวผมแบ่งแบ่งความเร็วนะ ทั้งอัตราการเร่งแล้วก็วิ่งนะ โอ้โห แม่เจ้า เนี่ย ใครๆ ลองลองไปซื้อดูนะ ลองไปซื้อดูนะ เออ ลองไปซื้อดูนะ เพื่อนๆครับ ประมาณแสนกว่ามั้ง แสนหรือสองแสนนะ ผมจำไม่ผิดนะ ซื้อมานะครับสำหรับราฮีม สเตอร์ลิงนะครับ โคตรเร็วอ่ะ ใครที่ชอบนะ ใครที่ชอบสายเร็วสายบู๊แบบว่าแว้นอะสายแว้นอะต้องต้องต้องซื้อตัวนี้นะครับ แทงทะลุช่อง วิ่งจ่ายเผื่อแทงทะลุช่องนะ วิ่งแข่งนะ บอกได้เลยเผาแน่นอนครับ เผากองหลังแน่นอนครับ เพื่อนๆ ไปลองดู ไปลองดูนะครับ อืม